สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอเจี๊ยบ เก้าห้า Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะก็เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อมีคนอยากวนกลับมาหาคุณอ่าวันนี้เรามาส่องมาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครและมีประเด็นอะไรกับคุณไปนะคะอ่าดวงตรงนี้นะสามารถดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยดูได้ทุกราศีเลยนะคะ แต่ตรงนี้ก็เป็นดวง random เป็นดวงสุ่มเนาะอาจจะตรงกับบางท่านไม่ตรงกับบางท่านยังไงก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะ ทีนี้นะคะหมอเจี๊ยบขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะถ้าพลังงานของคุณตรงเราก็ไปกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคุณก็ฟังเพลินๆได้นะพลังงานของคุณนะคะ อ๋อ ราชินีถือไม้เท้านะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตรงนี้ ราชินีถือไม้เท้าเห็นไหม คุณเป็นคนเก่งนะคะ อ่า เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ มีพลังใจอะ มีพลังใจ มีพลังกายล้นเหลือนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายามนะ ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ คุณก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะเวลางานคุณก็ทำงาน เวลาความสัมพันธ์คุณก็มุ่งเน้นไปที่ความสัมพันธ์ตรงนั้น เป็นหัวหน้าคนได้อะนะ จัดการควบคุมคนได้ เป็นผู้นำคนได้นะ และคุณก็ไม่ได้เก่งแค่พูดอย่างเดียวนะ คุณยังลงมือทำเก่งด้วยค่ะ และคุณก็เป็นคนที่ตามเทรนด์ตามสมัยนะ ชอบแต่งตัว ชอบเที่ยว เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ตรงนี้ ใบที่สองนะคะ อัศวินถือดาบนะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน นอกจากจะเป็นคนเก่งแล้วนะคะ คุณยังเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองมากนะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าลงมือทำ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรอะนะคะ ตรงนี้ ถ้าได้เลือกแล้วก็จะทำเลยนะ ไม่เปลี่ยนใจทีหลัง คุณเป็นคนอย่างนั้นนะคะ ราชีพระจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะเป็นเซตนะ คุณเป็นคนที่แม่หมอบอกเลยนะ เป็นคนหน้าตาดีค่ะ เป็นคนที่มีความน่าหลงไหล มีมนต์เสน่ห์ มีมนตา ใครมองคุณก็ถูกคุณดึงดูดนะ รู้สึกชอบคุณ คุณน่าค้นหาตรงนี้ แล้วคุณก็อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ด้วยนะ เป็นคนเซนส์แรง เป็นคนมีลางสังหรณ์ ใครไปทำอะไรลับๆ หรือปกปิดอะไรคุณไว้เนี่ย คุณก็รู้ได้นะคะ ตรงนี้อ่ะ หรือช่วงนี้นะ คุณอาจจะไปปฏิบัติธรรมไหม สวดมนต์ไหว้พระหรือเปล่านะคะ อ่า ราชาถือเหรียญนะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร แม่หมอว่าตอนนี้นะคะ คุณพยายามที่จะโฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิตของคุณนะ พยายามที่จะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานนะ พยายามทำชีวิตของตัวเองให้มันดีขึ้น ทำ ปัจจุบันทำสิ่งที่ตัวเองเลือกเนี่ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะตรงนี้ จะ Hierophant ลัคนาราศีพฤษภ แม่หมอบอกเลยนะว่าคุณเนี่ยชอบสวดมนต์ไหว้พระ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเข้าวัด ชอบทำบุญทำทาน รักษาศีลนะตรงนี้เห็นไหม เป็นคนยึดมั่นในคุณงามความดี ยึดมั่นในศีลธรรมนะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ถ้ามีอะไรสักอย่างให้คุณเลือกเนี่ย คุณก็จะเลือกสิ่งที่ถูกต้องก่อนนะตรงนี้นะ คุณเป็นคนอย่างนั้นนะ แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีด้วย เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้พูดที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ให้คำแนะนำที่ดีด้วย เด็กถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อืม แม่หมอว่า ถ้าที่ผ่านมานะ คุณทุ่มเทให้ความรักความสัมพันธ์มาตลอดนะ เห็นไหม งานก็ทุ่มเทให้งาน ความรักความสัมพันธ์ก็ทุ่มเทให้ความรักความสัมพันธ์นะ ที่ผ่านมาถ้าคุณทุ่มเทให้ความรักความสัมพันธ์ ใส่ใจดูแลใครสักคนมาตลอดนะ แม่หมอว่าตอนนี้นะคะ คุณเริ่มหันมาใส่ใจ หันมาดูแลตัวเองเป็นหลักแล้วนะ แต่ก่อนอาจจะ อืม เน้นคนในความรักความสัมพันธ์ มาก่อนตัวเองด้วยซ้ำก็ได้นะตรงนี้ สองเหรียญนะคะตรงนี้ สองเหรียญนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะ ช่วงนี้อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอย <laughs> ได้มาก็ต้องจ่ายไปนะ หมุนไปหมุนมานะคะ เงินตรงนี้ หรือถ้าหากคุณเคยมีคนในความรักความสัมพันธ์ในอดีตเนี่ย คุณก็เป็นฝ่ายที่เป็น เดอะแบก อะค่ะนะ เป็น เดอะแบก เป็นฝ่ายที่คอยประคับประคองความรักความสัมพันธ์ แล้วยังต้องคอยประคับประคองให้ความสัมพันธ์มันไปรอดด้วยนะคะ และสองเหรียญตรงนี้นะคะ ยังหมายถึงว่า อา อาจจะมีใครบางคนที่อยากวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณก็ได้นะตรงนี้ อืม The Lover นะคะ ลัคนาราศีเมถุน อ่า แม่หมอว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาในอดีตนะ คุณอาจจะคบกับคนที่เขามีตัวเลือก มีทางเลือกนะคะ ตรงนี้ อ่า คนที่เขามีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะ เขาเป็นคนมีเงินมีทอง มีความมั่นคง มีอีโก้นะคะ ตรงนี้ อ่า เขาก็เลยเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะก็ได้นะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีต ก่อนที่จะมีการตัดจบจากกันนะ ตรงนี้ หรือไม่ตรงนี้นะ ก็หมายถึงว่า อืม โชคชะตานะ พรหมลิขิต นะกำลังเริ่มทำงานแล้วนะกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะดึงดูด คู่แท้คนรักของคุณก็ได้ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจ ก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้ พลังงานของคุณนะคะตรงนี้ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคนคนนี้กันนะคะ ว่าตอนนี้ เขาเป็นยังไงบ้างแล้วนะคนคนนี้พลังงานของเขานะ พลังงานของเขานะคะ คนคนนี้อ๋อ Judgment ใบแรกเลยนะ การตื่นรู้นะคะ การตื่นรู้การ รู้แจ้งการได้รับผลกรรมนะแม่หมอว่าเขากำลัง เขากำลังรับรู้ถึงผลจากการกระทำของเขาแล้ว นะตรงนี้เขากำลังรับรู้จากสิ่งที่เขาได้ทำแล้วนะผลจากที่เขาทำ นะกำลังย้อนกลับมาหาเขา อัศวินถือเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคนคนนี้นะแม่หมอว่าตอนนี้เขานิ่งนะ พลังงานของเขาเขานิ่งอยู่ นะเขานิ่งหรือไม่เขาก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนมีเงินมีทองนะคะพอเรามีเงินมีทองแล้วเราก็มีความมั่นใจมีอีโก้นะเราคิดว่าเรามีดีมีตัวเลือกมีทางเลือก นะตรงนี้ อ่า The Hermit ลัคนาราศีกัน คนคนนี้นะคะตอนนี้นะแม่หมอว่าเขากำลัง นะ เขากำลังคิดบางสิ่งบางอย่าง นะถึงเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจยังไงก็ตามนะแต่ตอนนี้สิ่งที่เขาทำกำลังส่งผลถึงตัวเขาเองตอนนี้คนคนนี้เหมือนกำลังคิดบางสิ่งบางอย่างได้นะเห็นไหมเห็นแสงสว่างที่มันจุดขึ้นมานะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นตัวอักษรนะเหมือนเขากำลัง คิดได้ นะตระหนักรู้ถึงผลจากการกระทำของเขาดีไม่ดีเขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวด้วยนะคะตอนนี้เมื่อไม่มีคุณ เก้าไม้เท้า นะคะคนคนนี้เขาเป็นคนมีตัวเลือกมีทางเลือกมีเสน่ห์นะ เขามีเสน่ห์ แต่ การมีเสน่ห์ของเขานะคะมีคนเข้าหาไม่ได้แปลว่าคนเข้าหาเขาด้วยความจริงใจอาจจะเข้าหาเขาเพื่อหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้อ่ะหรือตอนนี้นะแม่หมอว่าคุณกับคนคนนี้นะบล็อกกันไปแล้วหรือเปล่า นะบล็อกกันไปแล้ว Temperance ลัคนาราศีธนูนะคะตรงนี้ คนคนนี้เขาเป็นคนไกลนะต่างชาติต่างศาสนาต่างจังหวัดต่างประเทศได้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ อายุแตกต่างกันจากคุณได้ด้วยนะตรงนี้ นะ Temperance ตรงนี้ อ่า The World คนวันเสาร์ แม่หมอว่าคนคนนี้เขากำลัง นะ เขากำลังตกผลึกกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เขาไปเจอในตอนนี้นะ มันทำให้เขาได้ตกผลึก ทำให้เขา คิดถึงบางสิ่งบางอย่าง คิดถึงอดีตก็ได้ คิดถึงคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ แปดดาบ โอ้ ตอนนี้นะคะ นะ คนคนนี้เขานอนไม่หลับนะ เขามีเรื่องเครียด มีเรื่องให้คิดมาก สิ่งที่เจอในชีวิตตอนนี้อะนะคะ มันเหมือนเจอเรื่องที่มันไม่ดี เจอคนที่เขามาหวังผลประโยชน์ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ นะ ตอนนี้ก็เลยมาตกผลึกมาคิดได้นะ แล้วมันก็เครียด มันคิดมาก สี่ถ้วยเห็นไหมคะ นะ ตรงนี้ นะ ตอนนี้ถึงจะมีใครเข้าหา เข้ามาชอบ เข้ามาจีบ เข้าหาเขามากมาย คนคนนี้เขาก็เบื่อแล้ว เบื่อเซ็ง เบื่อหน่าย เหงาเศร้า ทำไมอะไรหลายๆอย่างมันถึงไม่เป็นดังใจเลยนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้นะคะ เป็นคนนะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ลัคนาราศีกันได้ ลัคนาราศีธนู คนวันเสาร์ นะคะ ตรงนี้อ่ะ พลังงานของเขานะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ว่าคนคนนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วนะ มาดูความรู้สึกของเขากันนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้าง อ่า ราชาถือเหรียญนะคะทุกคน ธาตุดินกันพฤษภมังกร โอ้ แม่บอกว่าคนคนนี้เขากำลัง อ่า เขากำลังนิ่งนะ เขากำลังพิจารณากำลังคิดอยู่ นะ เห็นไหม เขาถือเหรียญแล้วก็มองเหรียญ อ่า เก้าดาบนะ ตอนนี้นะชีวิตนะคะ รุ่มรุ่มดอนดอนนะ เจออะไรก็ไม่รู้นะ ปัญหาเข้ามามากมายเหลือเกิน ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ ชีวิตที่เป็นอยู่มันก็ไม่เป็นอย่างที่ตัวเองต้องการนะ เจอแต่ปัญหาไล่ล้อมหาทางออกไม่ได้ อึดอัดกดดัน นะ ตรงนี้ หาสามดาบ นะ คนคนนี้นะคะ แม่หมอว่าตอนนี้เขาเสียใจนะ เขาทุกข์ใจเขาเสียใจเลยอะ ถ้าในอดีตที่เขาเคยทำกับคุณ ไปดึงใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เขาก็เหมือนมาเจอกับคุณ นะ ถ้าเขาไม่เจอเหมือนกันกับคุณตอนนี้เขาก็กำลังเสียใจกำลังทุกข์ใจมากๆนะคะ หาหกถ้วยเห็นไหมคะ นะ คิดถึงแล้วนะ คิดถึงคนในอดีตแล้วค่ะตอนนี้ คิดถึงจังนะ อยากกลับไปหาคนเก่าๆ กลับไปหาคนในอดีตที่เราจากมา คิดถึงมากเลย นะ คิดถึงอาลัยอาวรณ์ถึงเขา อ่า จะ impress คนวันศุกร์เห็นไหมคะ นะ ตอนนี้มาเห็นค่ามารู้ค่าแล้วนะ เวลาที่เสียใจ เวลาที่เจ็บปวด เวลาที่ทุกข์ เจอปัญหา เจออุปสรรค หาทางออกไม่ได้นะคะ มันไม่มีใครคอย support มันก็เลยมานึกได้อะค่ะนะ เวลาที่เคยมีคนคนนั้น เพิ่งจะมารู้คุณค่า เพิ่งจะรู้สึกเสียใจนะ The Empress เห็นไหม คิดถึงคนที่เคยแสนดีอะ คนที่เคยสนับสนุน support เขา ซื่อสัตย์กับเขา จริงใจต่อเขานะคะ ดูแลเขานะ เขาคิดถึงคนคนนั้น เก้าไม้เท้า เห็นไหมคะ ตอนนี้ถึงจะมีใครเข้ามานะ ถึงจะมีใครเข้ามาก็ยังเลือกที่จะถือคนเก่าเอาไว้แหละ หรือไม่นะในตอนนี้เขาอาจจะถูกคุณบล็อกอยู่ก็ได้นะ เขาติดต่อสื่อสารไปหาคุณไม่ได้ก็ได้นะคะตรงนี้ เจเจวิลลัคนาราศีมังกรนะ แม่หมอว่าเขาไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจอะนะ เขาไปเจอคนที่หลอกลวงเขา เจอคนที่ไม่จริงใจกับเขา Temperance นะคะ ลัคนาราศีธนูเห็นไหม ตอนนี้นะอยาก อยาก อยากกลับมาแก้ตัว อยากเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้นะคะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอะนะ อยากเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตัวเองเจออยู่ สิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้นะ ไม่เอาแล้วคนเจ้าชู้ คนหลายใจ คนหลอกลวง คนไม่จริงใจนะ คิดถึงคนเก่าๆ คนที่เราทิ้งมาจากมา เห็นไหมคะนะ เด็กถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิก คนที่แสนดี อ๋อ ราชินีถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิก แม่หมอบอกเลยว่าคนคนนี้นะ คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากเลยอะนะ คิดถึงคนที่จริงใจกับเขา ดูแล ช่วยเหลือเขา สนับสนุนเขานะ เวลาเจอทุกข์เจอปัญหาก็เป็นคนที่มาปลอบใจเขาอะนะ คิดถึงคุณนะ นะ ตอนนี้พอเจอเรื่องแย่ๆ เจอความสัมพันธ์แย่ๆ เจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีนะคะ ก็อยาก อยากเปลี่ยนแปลง อยากแก้ไข เวลาเราไม่ไปเจออะไรที่ไม่ดีอะ เราก็จะไม่นึกถึงไม่รู้ค่าในสิ่งที่เราเคยมีมาก่อนนะคะ ตรงนี้ จะแฮงแมนนะคะ เห็นไหม อืม ยึดติดละนะ ยึดติดนะ เอาออกจากหัวไม่ได้อะนะ เหมือน เหมือนชีวิตเขามันไปต่อไม่ได้ค่ะ ตรงนี้นะ สิบเหรียญ อ๋อ คิดถึงคุณน่ะ คุณที่จริงใจต่อเขา ให้ความอบอุ่น ให้ความอบอุ่นมาเติมเต็มชีวิตของเขา ให้เขารู้จักคำว่าครอบครัว ความมั่นคงอะ สิ่งที่คุณทำให้เขานะคะ นั่นแหละนะ มันถึงคือความจริงใจอะ คือคนที่เราควรฝากชีวิตเอาไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ความรู้สึกของเขานะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่านะคนคนนี้นะเขาอยาก action อะไรกับคุณไหม เขาจะ action อะไรกับคุณไหมนะคะ ตรงนี้ อ๋อสิบถ้วย โอ้ คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงความมั่นคง คิดถึงครอบครัว นะ อ่ะตอนนี้แม่หมอว่าเขากำลังคิดอยู่นะ กำลังพิจารณาอยู่นะเห็นไหมเด็กถือเหรียญ อ่า นะ คุณกับเขานะคะอืมมันมีระยะเวลาของการนิ่งเงียบกันไปอ่ะอาจจะพักหนึ่งหรือนานกว่านั้นก็ได้นะคนคนนี้ก็เลย ยังไม่รู้ว่า จะกลับมาหาคุณดีไหมหรือจะกลับมาหาคุณยังไงดีนะ อ่า Justice นะคะลัคนาราศีตุลกำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจอยู่นะ กลับมาดีไหมอ่ะนะเคยทำเรื่องไม่ดีไว้กับคุณอ่ะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกอ่ะกลับมาคุณจะให้อภัยไหม สามไม้เท้านะ แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะพยายามที่จะส่งข้อความมาหาคุณ นะพยายามที่จะติดต่อมาหาคุณแต่ คุณนิ่งเงียบใส่นะ คุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้นะคะตรงนี้อ่าคนคนนี้ก็เลยแต่ก็เลยได้แต่เฝ้ารอนะสิบดาบโอ้ตอนนี้ทุกข์ใจเสียใจมากๆมันแย่มากอะนะ ราชินีถือไม้เท้านะคะตรงนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แม่หมอว่าคนคนนี้เขาก็อยาก อยาก action นะแต่เหมือนว่ารอดูสถานการณ์รอดูคุณก่อนนะสองถ้วยโอ อยากกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ นะ อ่าหนึ่งถ้วย อยากขอโทษขอโอกาส นะคะตรงนี้อยากได้โอกาส และเขาก็กำลังชั่งใจอยู่นะว่าจะถ้าจะกลับมาเนี่ยคุณจะให้อภัยไหมจะทำยังไงคุณถึงจะยอมเปิดใจยอมกลับมารักกับเขา นะคะ ค่ะตรงนี้อ๋ออัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก สี่ไม้เท้า ราชินีถือถ้วย นะคะโอ้เด็กถือไม้เท้านะ คนคนนี้นะคะอยากมาง้อมาขอคืนดีคุณนะ นะคะตรงนี้เห็นไหม ทั้ง action ทั้งข้อความจากเขาเลยเขาอยากมาง้อมาขอคืนดีคุณแต่ก็อาจจะนะก็กลัวว่าคุณจะไม่ยอมตอบนะถ้าบล็อกอยู่ก็กลัวว่าคุณจะไม่ยอมปลดบล็อกนะคะตรงนี้เห็นไหม อยากกลับมาเป็นครอบครัวนะอยากกลับมาหาคุณที่แสนดีนะอยากมาง้อมาขอโอกาสจากคุณ นะดีไม่ดีแม่หมอว่าคนคนนี้นะก็ส่งสติกเกอร์ส่งอะไรมาให้คุณแล้ว นะ ส่งสติกเกอร์ส่งอะไรมาให้คุณแล้วแต่ยังรอว่าคุณจะตอบเขาอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองนะตรงนี้อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใดสามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบเก้าห้า Tarot ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ